สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติอยากเล่ามีข่าวมาบอกพี่น้องอสสอสมครับ เรื่องเกี่ยวกับ ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดย ท่านนายแพทย์ธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์นะครับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับให้สัมภาษณ์ และก็ท่านอนุทินก็ได้ออกมา สนับสนุนโครงการนี้นะครับให้กับพี่น้องอสสอสม นะครับเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่าโครงการอะไรนะครับโครงการที่ว่านี้ก็คือ โครงการอสมตรวจสุขภาพฟรี ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพื่อเป็นของขวัญให้กับพี่น้องอสมทั่วไทยนะครับ รายละเอียดก็คือโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่จะดูแลสุขภาพพี่น้องอสม นะครับที่สามารถที่จะดูแล คนอื่นได้ตลอดไปนะครับพี่น้องอสสอสมก็จะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองก่อนนะครับ กิจกรรมที่จะดูแลพี่น้องอสมก็คือหากเป็นอสมที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับการตรวจทางห้องปฏิบัติการในส่วนของระดับน้ำตาลในเลือด ตรวจอุจจาระหาความเสี่ยงโรคพยาธิใบไม้ในตับนะครับคัดกรองมะเร็งลำไส้สำหรับผู้ที่มีอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี คัดกรองมะเร็งปากมดลูกสำหรับหญิงอายุ สามสิบห้าถึงหกสิบ ปีนะครับกรณีพบว่ามีความเสี่ยงหรือมีความผิดปกตินะครับก็จะได้รับการส่งต่อไปตรวจและวินิจฉัย และรักษาตามสิทธิประโยชน์ต่อไปนะครับซึ่งการตรวจต่างๆนี้นะครับ รับบริการรับการประเมินสุขภาพที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับแล้วก็จะตรวจแล้วก็ส่งต่อไปนะครับหากมีอาการผิดปกตินะครับ พี่น้องครับหลายๆท่านก็บอกว่าที่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็ตรวจให้เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับ หมอชาติก็จะบอกว่าหลายๆที่ก็ดูแลพี่น้องอสสอสมดีนะครับก็ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีเลยนะครับเอ่อ ก็มีหลายๆที่เหมือนกันนะครับที่ยังไม่ได้ดูแลพี่น้องอสสอสมเลยนะครับแต่ว่า กิจกรรมนี้ ต้องดำเนินการทุกพื้นที่นะครับและก็พี่น้องครับ แล้วท่านใดตรวจสุขภาพกันบ้างหรือยังนะครับในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอสมต้องได้รับการตรวจสุขภาพฟรีในเดือนเกิดตลอดปี หกห้า นะครับเป็นของขวัญให้กับพี่น้องอสมทั่วไทยนะครับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านก็แจ้งมานะครับแล้วก็มอบของขวัญให้กับพี่น้องอสสอสมนะครับอย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพของตนเองนะครับด้วยการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับซึ่งอาจารย์นายแพทย์ธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ ก็ได้ ชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับให้กับหน่วยงานใน ส่วนภูมิภาคนะครับ ให้ดูแลพี่น้องอสมนะครับเพราะพี่น้องอสมเป็น กลไกหลักนะครับที่จะเชื่อมต่อระหว่างระบบบริการสุขภาพกับพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปตรวจสุขภาพ ของท่านเองด้วยนะครับเพื่อ จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับเพื่อทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน ครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติก็มีเรื่องเล่ามาบอกพี่น้องอสสอสมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ฝากกดติดตามอย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ